พี่น้อง เช้านี้พาเข้าโคกเข้าป่าหาเห็ดอีกแล้วเนาะครับ เพิ่นว่าสมาชิกเฮา
โอ้ สมาชิก
โอ้ สมาชิกกันหลาย เพิ่นเต็มอาญะอยู่ครับ ไปๆ เข้าโคกกันครับบัดนี้ครับ หมานๆ หมานๆ พี่น้อง เห็ดหยัง เห็ดไข่บ่ เห็ดหยัง เห็ดไข่ เห็ดไข่พี่น้องนี่ เอาดอกหนึ่ง เออ หมานๆ หลอกเห็ดหยัง เห็ดแดงบ่ครับนี่ โอ้ เห็ดแดงครับ เห็ดแดงหนึ่งดอกนะครับ นี่ หมานอีกแล้วดอกหนึ่งนะครับ ไปต่อบัดนี้ครับ นี่พี่น้อง นี่เห็ดหยัง เห็ดไข่บ่ครับนี่ เห็ดไข่เด้อเนาะครับนี่ เห็ดไข่ เห็ดไข่ล่ะนี่ ดอกบานเพอเวอร์เพอเวอร์นะพี่น้องเอ้ย พี่นะครับ นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งนะครับ กำลังเริ่มสิไปทางเขาแล้วล่ะ ดอกนี้ก็ได้ พี่น้อง ใกล้ๆ กันมีดอกหยัง เจ้าแป้งตัวนี้ เจ้าแป้งดอกหนึ่งนะครับ เจ้าแป้ง แป้งน้อย แป้งน้อยกอยใจ ครับพี่น้อง เบิ่งนี่ อันนี้เห็ดเจ้าแป้งนะครับ เห็ดเจ้าแป้ง เจ้าแป้งนะพี่น้อง นี่เจ้าแป้งดอกหนึ่งเนาะ เห็ดแดงนี่ มันก็พอได้เก็บอยู่ไง เห็ดแดงพี่น้องดอกหนึ่งเนาะนี่ ไปต่อเข้าไปนี่ อย่างนี้เห็ดกะแป้งอีกแล้วครับนี่ มดขึ้นหลายแท้ เอาเห็ดเจ้าแป้ง เห็ดเจ้าแป้ง พี่น้องนี่ เห็ด น่าจะเป็นเห็ดผึ้งเด้อนะครับ นี่เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งครับ ดอกหนึ่ง เคลียร์หาอีกเบิ่งก่อนนะ มีบ่นะครับ พี่น้อง นี่เห็ดกะแป้งดอกหนึ่งนะครับ คือเสียงดีแท้ เอา เสียงดีแท้ นี่นะครับ ดอกหนึ่ง พี่น้อง เห็ดแดง นี่เห็ดแดงหน่อย ดอกหนึ่ง เขาเหยาะอยู่ครับ นี่ พี่น้อง พี่ เห็ดจะแป้งหลายดอกเลยครับพี่ เจ้าบ่เอาติ หรือจังไดนี่ นะครับ เบิ่ง นี่ดอกหนึ่ง เป็นหมู่เลยครับ อีกดอกหนึ่ง นี่นะครับ นี่ดอกหนึ่ง โอ้ ได้สี่ดอกครับอยู่นี่ มีอยู่บ่นะครับ ไปหาต่อบัดนี้ครับ พี่น้อง อีกดอกหนึ่ง เห็ดจะแป้งบัดนี้ จะแป้งติ จะแป้ง จะแป้ง มีแต่เห็ดกับแป้งเถอะครับ เขาบ่เอาติ จังใดนี่นะครับ โอเค พุ่นเด้ พุ่น พุ่นดอกหนึ่งข้างใน ในพุ่นไหมครับพุ่น พี่น้อง เห็ดหยังนี่ เห็ดถ่านติ เห็ดหยังนี่ เห็ดถ่านบ่ครับนี่ แม่นบ่ แม่นเห็ดถ่านบ่ นี่แม่นนี่ แม่นเห็ดถ่านบ่นี่ เห็ดถ่านนี่พี่น้องผมว่าเนาะ สิแม่นบ่นี่ครับ เนาะ น่าสิเป็นเห็ดถ่าน เดี๋ยวไปถามเขาเจ้าเนาะ เฮาบ่เชี่ยวชาญ เบิ่งนี่ครับนี่ เห็นติดแอดแปดอยู่ เห็ดหยังนี่ แป้งอีกแล้ว โอ้ย มีแต่เจ้าแป้ง เจ้าแป้ง เจ้าแป้ง แป้งน้อย เขาเหยาะขี้แงะพี่น้อง เห็นแต่เห็ดกะแป้งครับ นี่พี่น้อง อันนี้เห็ดหยัง เห็ดหน้างัวบ่ครับนี่ เห็ดหน้างัวเด้นี่ครับ เหลืองๆ จังซี่ แม่น แม่น เห็ดหน้างัวครับนี่ กินได้เนาะครับนี่ โอ้ย กว่าสิเห็นแต่ละดอกเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ พี่น้องข้างกันแหม เห็ดถ่านบ่นี่ เอ้า เห็ดถ่านนี่พี่น้องนี่ คนบ่เห็นเนาะ มันดำ เอาเสียม เอาเสียมก่อนพี่น้อง นี่เห็ดถ่าน เห็ดถ่าน มีดอกเดียวติเนาะ เนาะ นี่นะครับ เห็ดถ่านดอกหนึ่ง ดอกงามอยู่เด้พี่น้องนี่ดอกนี้ <laughs> นี่ <laughs> ข้าแต่ถ่ายคลิปบ่ทันหมู่ดอก <laughs> เห็ดถ่าน เห็ดถ่าน
ก็สิได้ยินล่ะ
เห็ดถ่านบ่ครับนี่ แม่นบ่ เห็ดถ่านเด้เนาะอันนี้ มีสองดอก เสียงคนดีดีครับผม ซำใดซำหนึ่งเดียวบ่เห็นเลยพี่น้อง พี่ สองดอกเรียงกัน ลองซองเลย พี่น้องเบิ่ง เพิ่นหาไปแล้วเด้ครับ หม่องหนึ่งนี่เนาะ ยังเล็ดลอดสายตาอยู่ มันกลมกลืน กลมกลืนพี่น้อง เห็ดถ่านกลมกลืนแฮงกับใบไม้เนาะครับ เบิ่ง เดี๋ยวซอมหาอีกเบิ่ง นี่เด้พี่น้อง ดอกหนึ่งเห็นบ่ มันกลมกลืนอีหลีเด้เนี่ย คนบ่เหลียวบ่เห็นเนาะนี่ เห็ดถ่านหนึ่ง อีกหนึ่งดอกครับ เห็ดถ่านก็จะเอิ้นชื่อเห็ดถ่านเนาะครับ มันดำ ดำเนาะครับ อันนี้เห็ดหยังเนาะนี่ เห็ดขี้เถ้าบ่ครับ เห็ดขี้เถ้าเด้พี่น้อง เห็ดขี้เถ้าเนาะ มันคือขี้เถ้านี่ แม่นๆ ครับนี่ เห็นบ่ จับออกมาคือขี้เถ้าติดมือนี่นะครับ อันนี้กินได้อยู่ครับนี่ พี่น้องเจอบักหว้าเขาเจ้าห่านลงทีนี่ ห่านลงเลยเนาะนั่น โอเค อันนี้บักหว้าหยัง ขี้โม เอ็น เข่าติ บักหว้าเข่า โอ้ พี่น้อง มีแต่มาว่าละเด้อนี่บ้านเฮา เข้าโคกหาเห็ด พี่ เจ๊แหม่มได้หลาย หมานหมานพุ่น เห็ดผึ้งดอกนี้แหมงามเนาะ
ดอกว่าหั่นนี่
มาว่า หิวน้ำเด้อบัดนี้ นี่หน่วยบักหว้าพี่น้อง
น้องก็น่าคืออม
เข้าโคกหาเห็ดเนาะ
เห็ดหำพระ งามเลยเห็ดหำพระไหม
ฮะ
เห็ดหำพระ
พอจะยังสีเนาะ อย่าจะเนาะ
เห็ดหำพระเลยนี่
เห็ดหำพระกันนะ เพิ่นเคยเห็นไง เพิ่นก็เลยอันฮู้ว่า
เห็ดหำพระ
มาเก็บเห็ดก็ได้กินขนมไอติมพี่น้อง
มีอะไรบ้าง เออ ได้เอา
มาเก็บเห็ดก็ยังได้กินไอติม ไอติมฮ้อนแดดเนาะครับ ไอติมกลางโคกเลยพี่น้อง กลางโคกเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งรถเขาเจ้าเต็มอาญะเลย พี่น้องเอ้ย ก็จะแตกบ้านมาเก็บเห็ดคักแท้ ตัวนี้มันยังมาย่อยอยู่ป๊าด คักแน่เลย โอ้ยเนาะ เป็นจังไดพี่น้อง เบิ่งแหน่ คนหลายคักหลายแน่ แต่มาเก็บเห็ด คนหลายกว่าเห็ดพี่น้องเอ้ย พุ่น เต็มอาญะอยู่ จะว่ามาแต่ทางใดเนี่ยพี่น้อง โคกเพิงบ่ได้พอดี ล้างเห็ดนะพี่น้อง บัดนี้มาซอยกันล้าง พอกินแล้ว
รอน้ำเดือด
ซอยกันล้างเห็ด ใส่ยายแต๋วล้าง
มีดอันนี้ก็ใช้ได้คือ
นี่ อันนี้เห็ดไข่นี่
อันนี้เราต้องตัดออก อันนี้เราต้องตัด
โอ้ย คันเฮ็ดบ่เฮ็ดอันนี้ก็บ่ต้องเฮ็ด เฮ็ดบ่เป็นก็บ่ต้องเฮ็ด
ดึงออก
เอาล้างทำไมบัดนี้ ล้างเป็นบ่
ยายแต๋วอยู่เฮือนก็ล้างเลย
ก็ซอยยายแต๋วล้างไง มันจะได้แบบ
แล้วยายแต๋วก็เป็นคนแกง
เออ มันจะได้แบบรวม เพราะว่ามันเยอะอยู่นะเนี่ย ค่อยๆ ล้างอย่างเงี้ย ค่อยๆ ล้างให้มันแตกแล้วมันแห้งแต่อันนี้อยู่ เห็ดไข่ไข่แน่พี่น้องนี่ คันเห็ดไข่นี่สิบ่ค่อยอันนี้ มันสิแบบ มันจะล้างอันนี้ง่ายไง
นี่ดอกจางใหญ่เลย
บานพะเวอร์พะเวิร์มเลย เอาล้างดีๆ เด้อ ใส่หาถุง หากระดาษมาให้แหน่ไป เอามาลองเนี่ย เอามาลอง มันจะได้ไม่ต้อง
เอาขามาลอง
เฮ้ย คุณแม่ ให้อีกแล้ว
เจ้าใหญ่
บ่เห็นที่กล่องกะลังเต็มอยู่พุ้น ไม่ เห็นบ่กล่องกะลังพุ้นแหม เต็มอยู่พุ้นแหม ฮะ โอ้ย กะลังเต็มเยอะแยะ
อันนี้คือล้างบ่ออก
ฮะ
นี่ล้างบ่ออก
ล้างดีๆ ระวังให้มันยังแต่หมุนอุยปุยอยู่
อันนี้คือเป็นตาล้างบ่ออก
มันเห็ดถ่านมันก็สีนั่นแหละ ล้างเลยเร็วๆ เอานี่
กำลังเลือกดอก
มันดอกมันไม่ค่อยอันนี้แล้วไง
อันนี้เห็ดหยังนี่คือแตก
เอ้ย ล้างไว้ดี ใส่อันต้มไว้เด้อ
บ่ ต้มน้ำไว้
บ่แล้วง่ายดอกพี่น้อง อันนี้ คันสิเฮ็ดจั่งซั้น นี่เห็นบ่ นี่ น่ารักไหม สวยงาม ตะโปะติปิอยู่
คู่แฝดเกิดมาด้วยกัน
เห็ดไข่นี่มันสิแข็งเนาะพี่น้อง ดอกมันสิมีความแข็ง บ่แตกง่าย
นี่น่ารักมาก
ล้างดีๆ ให้มันร่อนนะ ล้างให้มันร่อน
อันนี้คือแข็ง
ก็นั่นล่ะเห็ดไข่อัน เห็ดไข่ เห็ดบ่มีเจ้าของตัวเห็ดไข่
เห็ดไข่อะ
เห็ดไข่ล่ะ เห็ดเผิ้งพี่น้อง เห็ดเผิ้ง นี่เห็ดเผิ้งเด้นี่ มันเหมือนผึ้ง รังผึ้ง นี่เห็ดถ่าน นี่เห็ดหน้างัว หลายแต่เห็ดกับแป้ง
อันนี้เห็ดอิหยังเกาะ
เห็ดถ่านตัวสีดำๆ
นุ่มนิ่ม
เร็วๆ เร็วๆ ฟ้าวล้าง ล้างให้ร่อนๆ นะ
ร่อนไปร่อนมา
มีขี้ดินหลายเลยนะ ไปหามาอีกอันหนึ่งไป ใส่น้ำมาอีกอันหนึ่งไป เอ้ย มีกะละมังอยู่ที่นี่ กะละมัง เออ เราก็ เพราะว่ามันอันน้อยไง เราก็ใช้คนละอัน เห็นไหม อยู่ตรงนู้น เห็ดไข่นี่ง่ายล่ะพี่น้อง มันแข็งเนาะ มันบ่ล้างง่ายพร้อม เนี่ยครับ ตะเปาะแตะแปะ ตะปุติปิ ตะแปะ ตะปุติปิ เห็ดไข่ เห็ดไข่ หามายากแล้วก็ต้องมาล้างอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ มายากล้างอีกเด้บัดนี้เนาะ ปกติยายแต๋วนี่สิเป็นอันรับบทล้างนะครับ อันนี้มันก็หลายเติบก็เลยซอยกันล้าง เอานี่ เอาที่นี่ก็ได้ไป บ่ต้องตัดดอก มันสิแตก
นี่ล้างจากอันนี้มาต่อ
บ่ ที่จริงเขาต้องเอาอันจากอันนี้มาใส่อันนี้ดอก ทำไมมีแต่ขี้ดินจัง
เออ
ยังไม่ได้อะไรเลย ยังไม่ได้เอา ยังไม่ได้เอาอันนี้ใส่ มีแต่ขี้ดินเต็มเลย
มันไม่ใช่ขี้ดิน
มันขี้หยัง
มาดู
ไม่ใช่ขี้ดินนะ ขี้อะไร
ว่าจะ
ดำปื้อ ดำปี๋ ดำปอด
ขี้มือ บ่แม่นขี้ดิน แต่เป็นขี้มือ
กอพี่น้อง เห็ดกอ เหลือหลายอยู่พี่น้อง คันแล้วแซวนี่ก็บ่แล้วง่ายดอกเนาะ